ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี
น้ำอ้อยมาอย่างเนาะลงทานน้ำอ้อย
ตอนนี้มินน้อยนะคะ โอ้โห เจอหน้ากันวุ่นแต่เช้าเลยวันนี้ โอ้ อะนะคะ ตาม FC ต้อยต้อยนะคะ จะอยากได้อะไรเนี่ย ออนอยากได้อะไรเนี่ย โอ้ออน FC แล้วตอนนี้ โอ้ย
ตัวไหนคะ มาเลือกลูกเลือกเลยใจเย็น
เมนจะเอาอันไหนลูก
ๆโอ้เอามา
โอ้เอามา
นี่บอก
เอามาแล้วลูก
เท่าไหร่คะเนี่ย
80ค่ะ
เสียบอย
มัดให้ด้วยนะคะ อย่าให้ปิวนะคะ เอาสั้นๆกว่านั้นก็ได้ค่ะ
ที่เหลือ
โอ้ขอบคุณคุณแม่ก่อนลูก ขอบคุณคุณแม่ก่อนเลย นี่ขอบคุณคุณแม่นี่ลูกนี่คุณแม่ที่ซื้อให้นี่ขอบคุณค่ะพนมมือด้วยลูก
ตังด้วยค่ะ
พนมมือด้วยเนี่ยพนมมือบอกขอบคุณค่ะ
เก็บไว้กินขนม
เอาไปเล่นเด้งดึง
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
อ่ะถ่ายรูปหน่อยลูก
หน่อยเร็ว
เมน
แอดมินถ่ายรูปหน่อยเร็ว
คุณแม่ซื้อลูกโป่งให้แล้วต้องให้ถ่ายรูปด้วยนะ
ต้องเป็นยายละเป็นย่า
ใช่คุณยายอ่ะ คุณยายซื้อให้แล้วต้องให้คุณยายถ่ายรูปด้วยนะช่วยไหม
เอาถ่าย
ทำช่วยๆนะลูก
ให้หน่อย
เสียบอยคะ
อ๋อเขากำลังถ่ายไม่เป็นไร
รบกวน อะไร
เอาให้เจ๊กด ตรงกลาง
อ่ะถ่ายรูปกับคุณยายก่อนลูกถ่ายรูปคุณยายก่อนเดี๋ยวคุณยายไม่ให้ลูกโป่งด้วยนะแล้วก็จุ๊บแก้มด้วยนะ คุณยายต้องนั่งลงนะคะ จุ๊บแก้มคุณยายก่อนเร็วจุ๊บแก้มก่อนจุ๊บโอ้ย ยิ้มหน่อยค่ะแอดมินน้อยยิ้มสวย
ไม่รู้ใครสวยกว่ากัน
<laughs> ช่วยทั้งยายทั้งหลาน อ่ะไปลูกไปทีนี้ ไม่เราค่อยไปเล่นเบ๊ะยุ่งอยู่เบ๊ะยุ่งอยู่ไปก่อนแล้วลูกไปเบ๊ะยุ่งอยู่แล้วแล้วค่อยไปเล่นแล้วก็อาพลอยไปหาอาพลอยไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเล่นลูกได้ลูกโป่งแล้วไงแล้วค่อยไปเล่นกันมันแดดร้อนเลย มันร้อนมันร้อน ไปลูกไปมาทางนี้มาทางนี้ไป โอ้โหวันนี้นะคะโรงทานแตกแน่นะคะนางรำโอ้ยนะคะ800 กว่าชีวิตนะคะ มินน้อยก็ได้แล้วสิ่งที่ถูกใจมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้แล้ว นู่นไปทางนู้นแล้วไปเราไปดูตรงไปพัด อาหารก่อนปะ
จัดการ
ไปแล้วลูก โอเค นู่นไปตรงนู้นลูกโอ้เขายกไปแล้วหรือยัง ตรงที่สำรับเขาจะยกไปนะแล้ว โอ้โหนะคะ โรงทานก็เพียบเลยนะทุกคนเป็นบุญมากเป็นบุญมากนะคะ อ้าว
อะไรจะมาใช้อะไรเรา
ยายจอ อ๋อนึกว่าไก่อะยายจอนี่เอง
ไม่ได้ใช้หน่อย
เออยายจอ
เลยแต่มัน
วันนี้มีเมนูทำอะไรเนี่ยยายจอเนี่ย
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างเลยเหรอ อ่ะไปลูกไปเราไปตรงนี้ปะมาตรงนี้เลย หนูได้ลูกบอลแล้วหนูไปอยู่กับยายไหมนะลูกนะ เบสจะได้ช่วยเขาไงลูกนะ เบสจะได้ช่วยงานเขานะไปอยู่กับยายนะลูกนะเคไหม เคไหมลูก โอเคไปเลยปะได้ลูกโป่งแล้วปะไปกับเบ๊อ้วนก่อนปะเดี๋ยวเบ๊ช่วยงานเขาก่อนนะลูกนะ โอ้โหนะคะทุกคน อ่ะไปค่ะไปอยู่กับเบ๊อ้วนก่อน เดี๋ยวค่อยมากับเบ๊นะไป พันเข้าลูกไปเลยไปเลยไปกับเบ๊อ้วนในตรงนู้นเลยไป เมน เร็วลูกไป
ว้าวได้บาร์บี้
มาเลยตรงนี้ละ มานี่ลูกละ
ไปตัดแว่น
นั่นแหละโอ้โห ตามตูดอยู่
ไม่ได้ทำอะไรแล้วตาม
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วตามตูดแบะอยู่นี่แหละ
มัน ลายๆมันเป็นหมื่นๆมองไม่เป็น
ไปไหนลูก
ครั้งแล้วผ่าตัดหนัก
มาตรงนี้ค่ะ
ข้างหนึ่งแต่ขวานี่ตามองไม่เห็น ที่เดินไปเดินมา
มาเรามาตรงนี้กัน มาแล้วมาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้วมา อ้าวย่าเนียงสวัสดีค่ะมาเมื่อเช้านี่บอก
ค่ะ
โอ้เมื่อเช้ามากับใครอ่ะ
มากับป้าสอด
โอ้
วันนี้บอกใส่นี้แหละ
ฮะ อะไรลูก อะไรนะ อะไรนะ
กินน้อยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะบอกคุณป้าเลย
ใส่ผมนะมันโดนผม เดี๋ยว
มันพันผมแล้วนะ
เดี๋ยว
<laughs> พันหัวจุกแล้วทีนี้ โอ้โหอ่ะไปอยู่กับเบ้อ้วนก่อนปะ ไป
ใครอะ
โอ้
ใคร
ย
อะ
ไม่
โอ้เราเจอสาวน้อย
พันแขน
มหัศจรรย์
ไม่เป็นอันได้ทำอะไรแล้ววันนี้
โอ
ตามตูดอยู่เนี่ย
้ สาวน้อยวันนี้ใส่ชุดกระโปรงสวยจังเลยใครเนาะ
อ่ะพันใส่แขนแล้วลูก
ใครเนาะใส่ชุดสวยจังเลยวันเนี้ย ใครใส่ชุดสวยจังเลยวันเนี้ย
ไป ไปหาเบ้อ้วนแล้ว นู่นเบ้อ้วนอยู่ตรงนู้นไปลูกปะ เบ้จะได้มายกอะไรช่วยเขานะไปเร็ว ไปเดินเดินมาแล้วมาตรงนี้เร็วมา ไปกับเบ้อ้วนก่อนนะคะโอ้โห กวายหูเข้าไปเบิดแล้วเนาะ ไปลูกปะ นี่นะคะก็ ช่วยกัน
ทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวินยาเกตังกาเหจตุปปัจจยังปุณเรติ มาโดภควา อัปปมาโน ปามานาวันตาในสเรสปาเน อานิมิติกาสตาปานิอุนานาภิสระโม
ไปแล้วลูกปะ
หมดยังแม่
สิกา
ยังค่ะ
อาตาเมระกะกตาเนปริตา อาติกามันนุภูตาเนโสหังนะโมภะคะวะโต
ไปลูกปะ
นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง
ไปเปียกนะเปียกนะเหยียบน้ำนะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
เอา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 
อนุตตรโรมุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากาโตภะคะวะตาธัมโม
ไปลงมาทางนี้เมน มาทางนี้ ไปทางนู้น
สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก
ไปลูกปะ ไปเดินตามย่าไปเลย
โอบานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยเหเต โสปฏิปันโน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ภะคะวะโต
คุยกันก่อนเด้
สาวกสังโฆ
นานๆได้เจอตัวจริง
โอ จุ